นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครูค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัส ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ พบกันอีกครั้งหนึ่ง ในการ Zoom ในช่วงเช้า ทักทายกันก่อนเนาะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ วันนี้เพื่อนๆเข้ามากันเยอะเลย เกือบหกสิบคนแล้ว เดี๋ยวก็น่าจะเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวคุณครู บอกก่อนว่าวันนี้จะเป็นเนื้อหาที่ ถามว่ายากไหมนะคะ ก็ ค่อนข้างยากนิดนึง แต่ว่าวันนี้จะเป็นการเข้าสู่เนื้อหาใน หน่วยการเรียนรู้ที่สองที่นักเรียนจะต้องใช้ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ก็คือช่วงเปิดภาคเรียนนะคะ นักเรียนจะได้เรียนเรื่องนี้ในหน่วยการเรียนรู้ที่สอง เพราะฉะนั้นแล้ว การเรียนในหน่วยนี้ในเรื่องของการแยกสารผสมเนี่ยจะต้องเรียนด้วยกันสองชั่วโมงในการ Zoom ของเรานะคะ คุณครูสรุปมาให้นักเรียนทำความเข้าใจในเวลาสองชั่วโมง ก็คือเป็นชั่วโมงนี้ชั่วโมงที่หนึ่งและอีกครั้งหนึ่งในครั้งต่อไปก็คือสัปดาห์หน้าในวันอังคารนะคะ เราจะเรียนต่อจากบทเรียนนี้ เพราะฉะนั้นแล้ว ก่อนที่เราจะไปเรียนในสัปดาห์หน้าสำหรับเพื่อนคนที่ไม่ได้เข้า Zoom นะคะ เดี๋ยวถ้านักเรียนคุยกับเพื่อนที่วันนี้ไม่สามารถเข้า Zoom ได้ ไม่ได้เรียนสดกับเราในวันนี้ให้เพื่อนไปดูย้อนหลังในคลิปที่เรากำลังจะเรียนกันวันนี้นะคะ เพื่อที่สัปดาห์หน้าจะต่อเนื้อหา ต่อจากเนื้อหาวันนี้นะคะ วันนี้พร้อมหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วนะคะ โอ้ตอนนี้หกสิบกว่าคนแล้ว คุณครูว่าวันนี้จะเข้าเรียนเยอะแน่ๆเลย เนื้อหาที่ครูเตรียมมา เดี๋ยวเราไปที่เนื้อหากันเลย เนื้อหาวันนี้นะคะก็คือการแยกสารผสมทำไมคุณครูต้องเขียนมีวงเล็บหนึ่งตรงนี้ด้วย เพราะว่าการแยกสารผสมอย่างที่ครูบอกก่อนก่อนหน้าที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาว่าเราจะต้องเรียนเรื่องนี้กันโดยใช้เวลาสองชั่วโมง เพราะฉะนั้นชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่หนึ่งก็เลยเป็นตรงนี้นะคะสำหรับการดูย้อนหลังของเพื่อนที่ไม่ได้เข้าเรียนวันนี้จะได้ไม่งงนะคะ การแยกสารผสมดูซิเป็นยังไง เรามาดูผังกันก่อนว่าแผนผังหัวข้อหน่วยการเรียนรู้นี้ การแยกสารผสมเราต้องเรียนในเรื่องของหัวข้อที่หนึ่งคือสารผสมนะคะ ที่คุณครูวงกลมตรงนี้ไว้ และอีกหัวข้อหนึ่งก็คือวิธีการแยกสารผสมนะคะ ในกรอบสีชมพูนี้กับสีเขียว แต่วันนี้เราจะเรียนกันในวงกลมสีชมพูตรงนี้ เป็นเรื่องของสารผสม นะคะ ไปดูซิก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักว่าสารผสมคืออะไร คุณครูจะขอทบทวนความรู้เดิมของนักเรียนก่อน ที่เราเรียนกันมาแล้วนะคะ ในเรื่องในในระดับชั้นป สาม ก็พูดถึงในเรื่องของสารนะคะ แล้วก็ป สี่ ก็เรียนมา ทีนี้มาดูความหมายของสสารและสาร สสารคืออะไร สสารคือสิ่งที่มีมวล ต้องการที่อยู่และสามารถสัมผัสได้ นี่คือความหมายของสสารนะคะ นะคะ ก็คือที่อยู่รอบตัวเราอาจมองเห็นหรือมองไม่เห็นก็ได้ อย่างเช่นอากาศ หิน นะคะ อย่างนี้ นักวิทยาศาสตร์เรียกสสารที่รู้จักว่าสาร นะคะ ซึ่งสารคืออะไร สารก็คือสสารนั่นเอง สสารที่ศึกษาค้นคว้าจนทราบสมบัติและองค์ประกอบที่แน่นอนนะคะ นี่คือความหมายของสาร พูดรวมๆก็คือสสารและสารนี่ก็คือ สิ่งที่มีมวลที่ต้องการที่อยู่และเราก็สามารถสัมผัสได้ หรืออาจหมายถึงสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา อาจเป็นสิ่งที่เรามองเห็นก็ได้ แล้วก็มองไม่เห็นก็ได้ อย่างเช่นอากาศอย่างนี้นะคะ ที่คุณครูยกตัวอย่าง อันนี้คือความหมายของสาร ต่อไปเมื่อเรารู้ความหมายของสารแล้ว ไปดูในหัวข้อที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ เป็นเนื้อหาวันนี้ เนื้อหาใหม่นะคะสำหรับนักเรียน ก็คือหัวข้อที่หนึ่ง สารผสม เมื่อมองไปรอบๆตัว นักเรียนจะพบว่าสารต่างๆมากมายหลายชนิด ซึ่ง สารบางชนิดมีองค์ประกอบเพียงชนิดเดียว ก็คือรอบๆตัวเราเนี่ยจะนักเรียนจะพบว่าสารต่างๆเนี่ยมีอยู่มากมายรอบตัวเราเลย สารบางชนิดก็จะประกอบไปด้วยองค์ประกอบเพียงชนิดเดียว นึกภาพออกไหมคะ ถ้ายังนึกภาพไม่ออกยังงงอยู่ว่าเอ๊ะสิ่งที่อยู่รอบตัวเราก็รู้ว่ามันเป็นสิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะ แต่ว่าที่คุณครูบอกว่าจะพบสารต่างๆมากมาย บางบางชนิดก็จะมีองค์ประกอบเดียว มีองค์ประกอบเพียงชนิดเดียว มันเป็นยังไงนะคะ ไปดูในเนื้อหา น้ำดื่ม คุณครูจะยกตัวอย่างเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวของเรานะคะ ที่นักเรียนสามารถพบเจอในชีวิตประจำวัน ก็คือน้ำดื่ม น้ำดื่มมีน้ำเป็นองค์ประกอบเพียงชนิดเดียว ไม่ได้มีสารอะไรเจือปนนะคะ น้ำดื่มที่เราดื่มเนี่ยนะคะ มีองค์ประกอบเพียงชนิดเดียว เกลือแกง ก็คือเกลือเม็ดเนี่ยที่บ้านเรานะคะ ในครัวเนี้ย เกลือแกงมีเกลือเป็นองค์ประกอบเพียงชนิดเดียว นะคะ ไปดูต่อ สารต่างๆในชีวิตประจำวันมีหลายชนิด สารตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปผสมกัน เราเรียกว่าสารผสม เมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้คุณครูบอกว่าสารที่อยู่รอบๆตัวเรามีมากมายหลายอย่าง ซึ่งสารบางชนิดก็มีองค์ประกอบเพียงชนิดเดียวนะคะ แต่นี้บอกว่าสารต่างๆในชีวิตประจำวันมีหลายชนิดใช่ไหมคะ สารตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปผสมกัน เรียกว่าสารผสม ถ้ายังงงเดี๋ยวไปฟังกันต่อ ซึ่งสารที่ผสมกันนั้นอาจจะรวมกันเป็นเนื้อเดียวกัน โดยตลอดเราเรียกว่าสารเนื้อเดียว หรืออาจจะไม่รวมตัวเป็นเนื้อเดียวกัน เราเรียกว่าสารเนื้อผสม งงไหมคะ ถ้างงคุณครูมีตัวอย่างด้วย นักเรียนดู นี่คือรูปน้ำเชื่อม นักเรียนว่าในน้ำเชื่อมนี้มีอะไรผสมกันอยู่ มีสารอะไรผสมกันอยู่คะ อิทธิพัก
น้ำตาลกับ
ไม่รู้ครับ น้ำตาลกับ
น้ำตาลกับน้ำ
น้ำตาล
น้ำตาลกับน้ำใช่ไหมคะ
น้ำตาล
น้ำตาลกับน้ำ
แต่
มีสารกี่ชนิดในน้ำเชื่อมเนี่ย
สองชนิด
สองชนิดเห็นไหมคะ
สอง
ที่คุณครูบอกว่า สารบางชนิดก็มีองค์ประกอบเพียงหนึ่งเดียว เพียงชนิดเดียว หรือสารบางชนิดก็จะมีองค์ประกอบสองชนิดขึ้นไป ก่อนหน้านี้นะนี่ที่บอกตรงนี้นะคะ ซึ่งสารที่ผสมกันนั้นอาจจะรวมกันเป็นเนื้อเดียว เรียกว่าสารเนื้อเดียว และไม่รวมตัวเป็นเนื้อเดียว เรียกว่าสารผสม ใช่ไหมคะ น้ำเชื่อมเนี่ยคือสารผสม ต่อไปดู อันนี้คือซอสมะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศ มีสารที่เป็นองค์ประกอบในซอสมะเขือเทศกี่ชนิด พอเดาออกไหมคะ
สามมั้งครับครู
สามใช่ไหมคะ มีอะไรบ้างนะ
มะเขือเทศ
น้ำเหรอ ใช่ไหมคะ อ่ะเดี๋ยวไปดูเดี๋ยว
น้ำตาลมะเขือเทศ
เดี๋ยวไปดูนะคะ เดี๋ยวไปดูนะ อันนี้คือน้ำพริกกะปิ รู้จักไหมอันนี้รู้จักไหมคะ
รู้จักรู้จักครับรู้จัก
อร่อยไหมคะ อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยค่ะ
อร่อยใช่ไหมคะ อ้าว
อร่อย
น้ำพริกกะปิ นักเรียน นักเรียนดูความแตกต่างของสามชนิดนี้ ที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้สามชนิดนี้ อันนี้มันอยู่ในขวดอาจจะมองไม่เห็นเนาะ อาจจะเป็นรูปใช่ไหม เอาสองอันนี้ น้ำเชื่อมกับน้ำพริกกะปิ นักเรียนว่านักเรียนดูสองอันนี้แล้วเปรียบเทียบกันแล้วความแตกต่างเห็นความแตกต่างไหมคะ
เห็นครับ
เห็น เห็น
อะไรที่แตกต่างกัน
ครับ
แตกต่างกันยังไงคะ
สี
น้ำเชื่อมสี
สีและความสดชื่นครับ
น้ำเชื่อมไอ้น้ำเชื่อมรวมเป็นเนื้อเดียวกัน
น้ำเชื่อม เนื้อเดียวกัน
อ่ามีคนมีคนบอกคุณครูว่า
ส่วน กะปิเป็นสารเนื้อผสม
น้ำเชื่อมมีสารสองชนิดที่ผสมกันอยู่เป็นสารผสมใช่ไหมคะ สารที่ผสมกันตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปเราจะเรียกว่าสารผสม
ใช่ครับ
และสามชนิดเรียกสารผสมไหม
ไม่รู้ครับ
เออเรียกใช่ไหมคะถ้าสี่ชนิดสารสี่ชนิดอยู่รวมกันเรียกว่าสารผสมไหมคะ
เรียกครับ
อ่าเรียกว่าสารผสมแต่ถ้ามีสารเพียง ชนิดเดียวเราเรียกว่าสารผสมไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่เรียก
อ่าโอเคเพราะฉะนั้นนักเรียนตอนนี้นักเรียนเข้าใจความหมายของสารผสมแล้วใช่ไหมเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ
เข้าใจแล้วค่ะ
โอเค เข้าใจเรื่องสารผสมคุณครูผ่านตรงนี้นะคะคำว่าสารผสมนะคะนักเรียนเข้าใจแล้วเราจะผ่านในหัวข้อของสารผสมตรงนี้ไปก่อนว่าสารผสมคืออะไรลักษณะเป็นอย่างไรตอนนี้เข้าใจแล้ว เมื่อสักครู่นี้คุณครูถามว่านักเรียนเห็นอะไรจากรูปภาพก็ที่เป็นน้ำเชื่อมกับน้ำพริกกะปิกับน้ำพริกกะปิตรงนี้นะคะ ได้ยินคำตอบจากนักเรียนบางคนบอกว่าน้ำเชื่อมเนี่ย เหมือนจะเป็นสารเนื้อเดียวเป็นสารผสมที่ผสมกันแล้วกลายเป็นสารเนื้อเดียว แต่น้ำพริกกะปิเนี่ยผสมกันแล้วเป็นสารเนื้อผสม นะคะ บางคนอาจจะยังงงเอ๊ะหมายความว่ายังไงไปดูต่อนะคะ นี่คือน้ำเชื่อมจากรูปเมื่อสักครู่นี้สารผสม คือน้ำเชื่อมลักษณะที่มองเห็นก็คือมองเห็นเป็นเนื้อเดียวกันจัดเป็นสารเนื้อเดียว องค์ประกอบก็คือน้ำแล้วก็น้ำตาล เมื่อผสมกันแล้วเราจะเห็นน้ำเชื่อมเนี่ยเหมือนเป็นเนื้อเดียวกันเลยใช่ไหมคะ เนี่ยเขาเรียกว่าสารเนื้อเดียว ต่อไปภาพต่อไปคือน้ำปลา น้ำปลาเราจะมองเห็นเป็นเนื้อเดียวกันจัดเป็นสารเนื้อเดียวก็จะมีองค์ประกอบก็คือน้ำเกลือเกลือ ปลาและก็น้ำตาล ผสมกันแล้วจะกลายเป็นน้ำปลาดังรูปภาพนี้นะคะลักษณะที่มองเห็นก็จะเป็นสารเนื้อเดียว งงไหมคะ งงไหมคะไม่งงนะอ่าไม่งงไปต่อ ตรงนี้เป็นรูปของซอสมะเขือเทศ ลักษณะที่มองเห็นซอสมะเขือเทศก็จะเป็นสารเนื้อเดียว ซึ่งมีองค์ประกอบหลายอย่างเลยมีทั้งมะเขือเทศน้ำตาลเกลือและก็น้ำส้มสายชูนะคะเมื่อผสมกันแล้วจะกลายเป็นสารเนื้อเดียวอย่างรูปภาพนี้ ต่อไปอีกรูปหนึ่งก็คือนมข้นหวาน นมข้นหวานลักษณะที่เรามองเห็น จะเห็นเป็นสารเนื้อเดียว นะคะ ซึ่งมีองค์ประกอบก็คือนมผงน้ำตาลและไขมัน นี่คือตัวอย่างของ สารผสมที่ลักษณะที่มองเห็นก็คือเป็นสารเนื้อเดียว ในดูในหัวข้อต่อไป ตรงนี้คือสารผสมเช่นเดียวกัน รูปภาพแรกเป็นรูปของน้ำพริกกะปิ ลักษณะที่มองเห็นเราจะมองเห็นเป็นสารเนื้อผสม ทำไมล่ะ ดูองค์ประกอบซิองค์ประกอบคือกะปิ มะนาว น้ำปลา น้ำตาล พริก และมะเขือ นักเรียนสามารถมองเห็นเลยว่ามันเป็นเนี่ยเนี่ยมันเป็นลูกมะเขือ นี่เป็นพริกนะคะ นี่เป็นอะไรเนี่ยอ่ะพริก นี่มะเขือใช่ไหมเนี่ยเป็นเม็ดพริกใช่ไหมคะ เราจะมองน้ำพริกกะปิตรงนี้ มีองค์ประกอบที่เห็นได้อย่างชัดเจนในหลายในหลายชนิดนะคะ เราเห็นมะเขือเราเห็นพริกอย่างเงี้ย เนี่ยเขาเรียกว่าสารเนื้อผสม คือนำสารแต่ละชนิดมาผสมกัน นะคะ เป็นน้ำพริกกะปิ แต่ว่าเราจะมองเห็นลักษณะที่เรามองเห็นคือเป็นสารเนื้อผสม ต่อไปอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือน้ำโคลน มองเห็นเป็นเนื้อผสม จัดเป็นสารเนื้อผสม ก็จะมีองค์ประกอบก็คือน้ำพริกผงดิน ไม่มีพริกนะคะ น้ำผงดินและเศษใบไม้ อันนี้คือ ลักษณะของ
อ้าว กินได้ด้วยเหรอครู
สารเนื้อผสม อะไรนะคะ
กินได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีพริกค่ะไม่มีพริกคุณครูพูดผิดนิดนึงนะคะ ทีนี้คุณครูจะถาม นักเรียน ว่า สารเนื้อเดียวกับสารเนื้อผสมแตกต่างกันยังไง ใครตอบคุณครูได้ ใครตอบได้คะ บาสเดี๋ยวบาสตอบตอบแทนเพื่อนๆในห้องนะคะ
อ้าว
คุณครูให้บาสอธิบายว่า สารผสม สารเนื้อผสมอะไรอะสารเนื้อผสมเนี่ย คือ เป็นยังไง สารเนื้อผสม
ไม่รู้อะ
สารเนื้อผสมจะเป็นยังไงคะ
อืม
อ่าถ้าไม่ได้เดี๋ยวจะได้ไหม
ไม่รู้ครับ ได้ครับ
เอ๊ะต้องได้สิคะ เดี๋ยวคุณครูมีตัวช่วย สารเนื้อผสมคืออะไร นี่ ดูซิเขาบอกอะไร สารเนื้อผสม ไอ้บาสอ่านให้คุณครูฟัง อ่านให้คุณครูฟังตั้งแต่ตั้งแต่คำว่าซึ่งนี้เลย
ซึ่งสารที่ผสมกันนั้นอาจ จะร่วม รวมกันเป็นเนื้อเดียวกันโดยตลอดเรียกว่าสารเนื้อเดียว หรืออาจจะรวมไม่รวมตัวตัวเป็นเนื้อเดียวกันเรียกว่าสารเนื้อผสม
นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสารเนื้อผสมคืออะไร สารเนื้อผสมคืออะไรคะ ได้ไหม ไหนใครช่วยบาสได้ว่าสารเนื้อผสมคืออะไร
หนูค่ะ
ใครสามารถใครนะคะ
หนูค่ะกัลยากรขุนอินทร์
โอเคกัลยากรใช่ไหมกัลยากรไหนช่วยบาสซีบอกว่าสารเนื้อผสมคืออะไรคะ
สารที่ไม่รวมกันเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ
สารที่ไม่รวมตัวกันเป็นเนื้อเดียวกันยกตัวอย่างเช่นเรานำสารแต่ละชนิดเนี่ยมารวมกันเป็นหนึ่งชนิดแต่สารเหล่านั้นไม่สามารถไม่ไม่ใช่ไม่สามารถก็คือไม่รวมตัวกันเป็นเนื้อเดียวเราจะเรียกว่าสารเนื้อผสม ขอบคุณกัลยากรใช่ไหมลูกกัญญากรเหรอ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนกัลยากรคุณ
กัญญาก รอ๋อตรงนี้ตรงนี้เห็นรูปแล้วค่ะ
กัลยากร
โอเคขอบคุณกัญญากรค่ะแล้วก็ขอบคุณบาสด้วย ณัฐพัฒน์วิ
โอ้เขาชื่อกัลยากร อืม
กัญกัญญากรไม่ใช่เหรอลูกเนี่ย
กัลยากรครูกัลยากร
ใช่ไหม อ๋อกัลยากรโอเคขอโทษ I'm sorry sorry ณัฐพัฒน์โอเครู้จักแล้วณัฐพัฒน์บาสณัฐพัฒน์วิไลเลิศทีนี้คุณครูก็จะจำไปนู่นนะยันยันนักเรียนเรียนจบไปแหละณัฐพัฒน์เนี่ยนะ อ่ะทีนี้รู้ความหมายของสารเนื้อผสมแล้วต่อไปคุณครูอยากรู้ความหมายของสารเนื้อเดียวชลิดาชลิดาสุกมลป หกทับห้า ได้ยินคุณครูไหมคะ
ยินค่ะ
ได้ยินค่ะชลิดาบอกคุณครูหน่อยว่าสารเนื้อเดียว หมายความว่ายังไงลักษณะเป็นยังไงคะสารเนื้อเดียว
จะรวมจะรวมกันเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ
จะรวมรวมจะครูก็พูดไม่ถูกสารที่ผสมกันแล้วนะคะจะรวมกันเป็นเนื้อเดียว
เดียว
นะคะเป็นเนื้อเดียวกันโดยตลอดเลยเราจะเรียกว่าสารเนื้อเดียวเก่งมากชลิดาขอบคุณค่ะ กิติพักษ์กิติพักษ์ถึงกับดมยาดมเลยเหรอคะจะเป็นลมเหรอคะ ถึงกับดมยาดมเลยนะอ่านี่คือความหมายต่อไปคุณครู ถามต่อก่อนที่เราจะไปทบทวนบทเรียนนะคะที่จริงเนื้อหาของวันนี้ที่คุณครูบอกว่าเป็นเนื้อหาที่ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าเราจะทำความรู้จักของสารแล้วก็สารผสมนะคะแล้วก็สารเนื้อเดียวแล้วก็สารเนื้อผสมนะคะเราทำความรู้จักตรงนี้ก่อนแล้วในสัปดาห์หน้าก็คือชั่วโมงหน้าครั้งต่อไปที่เจอกัน จะต่อจากเนื้อหาตรงนี้นะคะเราก็เลยต้องทำความเข้าใจตรงนี้ให้ดีก่อนที่จะไปต่อเนื้อหาใหม่เพราะฉะนั้นแล้วคุณครูถามกิตติพักษ์ กิตติพักษ์คะ คุณครูอยากรู้ความหมายของคำว่าสารผสม เป็นยังไงคะ สารผสมเป็นคือคือมีลักษณะเป็นยังไงสารผสมเนี่ย ฮะ
รวมกันไม่เป็นเนื้อเดียวกัน
ฮะอะไรนะคะสารเนื้อผสมสารผสมคุณครูสารผสมคุณครูพูดถูกไหม ความหมายของสารผสมมีลักษณะเป็นยังไงสารผสม ตัว คุณครูจะไม่บอกคุณครูจะไม่บอกอ่าชื่ออะไรนะเมื่อกี้นี้
โอเคเข้าถึงได้เลย
อะไรนะคะ กิตติพักษ์ใช่ไหม กิตติพักษ์ยังอยู่หรือเปล่าคะ ไม่ถามกิตติพักษ์ก็ได้งั้นงั้นก็ถามณัฐพัฒน์ดีกว่า ณัฐพัฒน์ได้ยินเสียงครูไหมคะ
ได้ยินครับ
ได้ยินนะณัฐพัฒน์ อ๋อณัฐพัฒน์ไม่ใช่ไม่ใช่บาสลูกณัฐพัฒน์อีกคนนึง อ่าโอเคณัฐพัฒน์มีณัฐพัฒน์เหมือนกันเนาะ ณัฐพัฒน์ไหนลองบอกคุณครูซิว่าความหมายของสารผสมมีลักษณะเป็นยังไงสารผสมต้องมีลักษณะเป็นยังไงคะ จะไม่บอกเลย
เป็นสารที่รวมตัวตั้งแต่สอง
สารตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปผสมกันเรียกว่าสารผสมเก่งมากขอบคุณณัฐพัฒน์ค่ะ อ่าทีนี้ เรารู้ความหมายของ ของสารผสมของสารเนื้อเดียวของสารเนื้อผสมแล้วนักเรียนเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหม
เข้าใจ
สามารถบอกคุณครูได้ไหมต่อไปนี้ว่า อันนี้เรียกว่าสารผสมหรือเปล่าหรือเรียกว่าสารเฉยๆน้ำเปล่าคืออะไรนะน้ำเปล่าคือ
สาร
เออน้ำเปล่าคือสารนะคะแต่ถ้าเป็น
สารครับ
น้ำส้มสายชูเรียกว่าอะไร
สารผสมครับ
สารผสม
น้ำส้มสาย น้ำส้มสายชูน้ำส้มสายชู
สารผสม สารผสม
สารผสมใช่ไหมคะสารผสมอยู่ในกลุ่มของสารอะไรเอ่ยสารเนื้อเดียวหรือสารเนื้อผสม
สารเนื้อเดียว
สาร
สารเนื้อเดียว
สารเนื้อเดียวอ่านะคะแสดงว่านักเรียนเข้าใจแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปต่อกันในแบบฝึกหัดนะคะทบทวนบทเรียน
เดียว เขียนกระดาน เฮ้ยมีคนเขียนกระดาน
มีคนเขียนกระดานไม่เป็นไรค่ะคุณครูลบได้ไม่เป็นไรมืออาจจะไปโดนนิดนึงก็ได้เนาะไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวเดี๋ยวลบก็ได้ อ่านี่เป็นทบทวนบทเรียนนะคะ นะ แบบฝึกหัดทบทวนบทเรียน ตรงนี้ต้องเป็นชิ้นงานนะคะนักเรียนต้องจดลงใส่สมุด ภายในเวลา
ห้าวิ
จดแค่ จดแค่อันนี้ลูกผง ผงซัก ผงซักฟอกเนี่ยจดแค่ตารางพอ
ข้างข้างบนต้องจดไหมอ่ะ
ต้องค่ะไม่ต้อง
ไอ้ตรงชนิดสาม
ไม่ต้องค่ะ
ไอ้ตรงชนิด ตรงชนิดสามใช่
ให้นัก
ต้องวาดตารางด้วย
ไหมครับ
อ๋อเราจดเราจดในตารางนี้เลยค่ะจดในตารางนี้เลยชนิดของสาร ลักษณะสารเนื้อเดียวลักษณะสารเนื้อผสมตรงนี้เราจะจดสามช่อง เขาบอกว่าทำไมเนี่ยให้นักเรียนบอกลักษณะเนื้อสารและเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องที่เป็นชนิดของสารแต่ละชนิด นะคะเพราะฉะนั้นแล้ว
ทำไมมันเบลอจัง
ลักษณะของสารเราจะไม่เขียนนักเรียนบอกคุณครู คนที่
แล้วตีตารางไหมครับ
ไม่ได้โดนอะไรนะคะ
ตารางไหมครับ
เขียนตารางค่ะเขียนตารางนักเรียนเขียนคร่าวๆไปก่อน นะคะอันนี้เป็นชนิดของ สารนะคะช่องที่หนึ่งเนี่ยแล้วก็ลักษณะสารเนื้อเดียวแล้วก็ลักษณะสารเนื้อผสม นะคะ นักเรียนส่งใบงานให้คุณครู ทางไลน์กลุ่ม
ทำในกระดาษเอ สี่ หรือว่า
ทำในกระดาษ เอ สี่ ก็ได้หรือว่า ทำใน สมุดก็ได้ค่ะ
ปริ้นได้ไหมอะครู
ปริ้นก็ได้ค่ะปริ้นก็ได้
ครูครูส่งมาในไลน์ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวผมให้พ่อไปปริ้นให้
ได้ค่ะ ได้ได้ได้เดี๋ยวคุณครูจะส่งใบงานนักเรียนดูนะเดี๋ยวคุณครูจะส่งใบงานใบนี้ไปทางคุณครูประจำชั้นถ้าใครสะดวกปริ้นคือปริ้นได้เลยส่วนใครที่ไม่สะดวกปริ้น
เดี๋ยวผมให้พ่อปริ้นให้
ก็คือเขียนลงใส่กระดาษ เอ สี่ หรือว่ากระดาษสมุดว่างๆก็ได้ นักเรียนส่งใบงานนี้ที่คุณครูประจำชั้นนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะขอเช็คจากจากที่คุณครูประจำชั้นส่งมาเขียนชื่อในกระดาษของตัวเองให้เรียบร้อย จะเช็คใบงานด้วยนะคะส่ง
ครูเดี๋ยวแค่ส่งมาเลยนะครับ
อะไรนะคะ
จะได้ให้พ่อปริ้นให้เดี๋ยวแค่ส่งเวน
ได้เลยได้เลย เดี๋ยวพอเรียนเสร็จตอนนี้เดี๋ยวคุณครูส่งให้เลย เดี๋ยวเราเรียนเสร็จ
ครับ
Zoom กันแล้วคุณครูจะส่งไปให้เลย นะคะเดี๋ยวส่งไปให้คุณครูประจำชั้นของแต่ละห้องแล้วก็ให้คุณครูประจำชั้นส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มของนักเรียน เนาะอ้าวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามา เฉลยกันก่อน ผงซักฟอกลักษณะเนื้อสารเป็นยังไงคะเราพูดถึงบอกลักษณะเนื้อสารก่อน ผงซักฟอกลักษณะเนื้อสารเป็นยังไง
เป็นผงครับ
เออเป็นผงเป็นก้อนมีลักษณะแข็งใช่ไหมคะ สารมีอยู่สามสถานะใช่ไหมที่เรียนกันไปแล้ว สารมีสามสถานะอ่ะทบทวนทบทวน
เบลอจัง
สารมีสามสถานะคือสถานะอะไรบ้าง
โอ้น่าจะเบลอหน่อย
เออ
ของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สใช่ไหมคะ
ของ ของของเหลวแล้วก็
ผงซักฟอกอยู่ในสถานะของแข็ง น้ำยาล้างจานล่ะคะอยู่ในสถานะไหน
ของเหลวครับ
ของเหลวนะคะ
ของเหลวครับ
ลักษณะเนื้อสารก็จะเป็นของเหลว
เหลวครับ
น้ำจิ้มไก่ล่ะ
ของเหลว
ของเหลว
ของเหลวนะคะ
ของเหลวครับ
น้ำกะทิสด
ของเหลว
เหลว
ควันรถยนต์
แก๊สแก๊ส
ของเหลว
แก๊สนะคะ น้ำสบู่
ของเหลว
เหลว
น้ำพริกมะม่วง
ของเหลว
ของเหลว
เหลว
ของเหลวนะคะ อ้าว เพราะฉะนั้นต่อไปเรามาดูในตาราง ลักษณะสารเนื้อเดียวกับลักษณะสารเนื้อผสม ผงซักฟอก สารเนื้อเดียวหรือสารผสมคะ
เนื้อเดียว
สาร
สามผสม
เอ๊ะสารผสม
ผงซักฟอกเนี่ยสารเนื้อเดียวหรือสารเนื้อผสม
จบ
ทั้งหมดนี้เป็นสารเนื้อเป็นสารผสมหมดเลย แต่ว่าสารผสมมันจะแยกเป็นสารเนื้อเดียว แล้วก็สารเนื้อผสม ครูถามว่าผงซักฟอกเป็นสารเนื้อเดียว หรือสารเนื้อผสม
สารเนื้อผสม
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 ผงซักฟอกเนี่ยนะ
สารเนื้อเดียวมั้ง
อ่า เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดู น้ำยาล้างจานล่ะคะ
สารผสม
สารเนื้อ
สารเนื้อเดียวหรือสารผสม
สารผสม
สารเนื้อ
เนื้อเดียว
เดียว
เดียว
อ่า เนื้อเดียว
สารเดียว
น้ำจิ้มไก่เป็นสารเนื้อเดียวหรือสารเนื้อผสม
เนื้อผสม
เนื้อผสม
เนื้อผสมเดี๋ยวดูนะคะ
สาร
เดี๋ยวไปดูว่าถูกหรือเปล่า น้ำ
น้ำกะทิ
กะทิสด สารเนื้อเดียวหรือสารเนื้อผสม
สารเนื้อเดียว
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 สารเนื้อเดียว ควันรถยนต์ สารเนื้อเดียวหรือสารเนื้อผสมคะ
สารเนื้อเดียว
สาร เนื้อเดียว
เนื้อเดียวเดียว
น้ำสบู่ <laughs> น้ำสบู่เป็นสารเนื้อเดียวหรือสารเนื้อผสม
สารเนื้อเดียว
สารเนื้อเดียว
เนื้อ
เดียวครับ
อ่า แล้วน้ำพริกมะม่วงล่ะคะ
เดียว
เนื้อ
สาร
สารเนื้อผสม
ผสม
สารเนื้อผสม
อ้าวคำตอบของนักเรียนนะคะ เดี๋ยวต้องส่งครูด้วยนะใบงานใบนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งใบงานไปให้นะคะ
หมดเลย
นี่คือเฉลย ผงซักฟอกเป็นสารเนื้อเดียว
ไทย
เมื่อกี้ตอบถูกหรือเปล่า น้ำยาล้างจานก็เป็นสารเนื้อเดียว น้ำจิ้มไก่เป็นสารเนื้อผสม เพราะว่าเวลาน้ำจิ้มเนี่ยเราจะเห็นชิ้นพริกด้วยใช่ไหมคะ องค์ประกอบแต่ละชนิดเนี่ยเราเห็นองค์ประกอบของน้ำจิ้มไก่ด้วย
น้ำจิ้มไก่
ต่อไปน้ำกะทิสดก็จะเป็นสารเนื้อเดียว
น้ำจิ้มไก่
ควันรถยนต์น้ำสบู่ก็เป็นสารเนื้อเดียว แล้วสุดท้ายก็คือน้ำพริกมะม่วง ก็จะเป็นสารเนื้อผสม วันนี้เราจบเนื้อหาที่ครูนำมาให้นักเรียนได้เรียนรู้กัน
ขึ้น
อ่า มีใครจะ มีอะไรไหมคะ ถ้าไม่มีเราจะไปกันแล้ว กิกกี้บอกได้เลยค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครูค่ะ
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ